ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
หุยบอดี้สแลม
ไม่ใช่
ก็คือ
มีเมียหรือยังคะ
ยังครับโสดครับ
อ๋อ
เมียตายเมื่อวาน
เหมือนนักร้องเรายังไม่มีผัวเลยค่ะ
โอ้ยอ่าโอเค
แล้วเราก็ได้เสียเป็นผัวเมียกัน
เมียตกมอเตอร์ไซค์นี่
<laughs> ครับผมอ่า
อาฟังกับคุณพี่นะคะ
โอเคครับผมวันนี้ผมก็ดีใจกับเพื่อนด้วยนะครับ
ค่ะ
ไอ้มันไอ้ทิศ
เจ้าบ่าวชื่ออะไร
ไอ้ทิศเอกครับ
ทิศเอก
ครับผม
เจ้าสาวล่ะคะพี่เจ้าสาว
<laughs> เจ้าสาวชื่อน้องนี้ครับผม
ฮะ
นิครับ
น้องนินะคะ
ครับผม ก็ขอให้รักกันนานๆตลอดไปเลยนะครับผม
ค่ะอ่ะได้ฟังเพลงกับ
อ่า <laughs> ครับผม
เพื่อนเจ้าบ่าวนะคะ
ครับ
ไหนไหนเพื่อนเจ้าบ่าวขอเสียงหน่อยแล้วด้านหน้าขอเสียงหน่อยค่ะ
อ่าโอ้โห
เพิ่งเดินทางมาถึงก็มีนะคะ
<laughs>
เพื่อนเจ้าสาวขอเสียงหน่อย
โอ้
เพื่อนเจ้าสาวก็ไม่แพ้เจ้าสาวเลยสวยพอๆกันนะคะค่ำคืนวันนี้นะคะอีแพรเข้าหลังเวทีด่วน
<laughs>
ลาเวิร์กใหญ่เลยนี่เดี๋ยวให้ขี่ตุ๊กๆกลับบ้านเลยนี่อ่ะเพลงเพลงกับคุณพี่นะคะขอแดนเซอร์เพลงอะไรฮึสติงนี่
ครับผมครับครับ
โอ้โห สุดยอดเลย จานเจ๋งแม่บรรเลง
โอ้โหมีไดไอซ์ด้วย ฉันนั้นยิ้มลำพังหัวเราะลำพัง
เสียงประมือหน่อยค่ะ
แต่ฉันก็ทุกครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงหรือความฝันเกิดขึ้นด้วยกันทางตาฉันอยากจะหยุดเวลานี้ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาแต่เธอมีคนที่เหนื่อยล้านั้นกล้าจะเปิดหัวใจ หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหนหยุดหยุดความรักทั้งหัวใจหยุดอยู่กับเธอคนเดียว
อ่ะคอรัดคอรัดคอรัดขอเสียงเพื่อนเจ้าบ่าวหน่อยเร็ ว
นั้นรู้ทันที รักทันที เธอคือคนโชคดีที่เข้ามา
โอ้โหอุ้มด้วย
ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้น
โอ้โห เจ้าบ่าวเราสุดยอดเลย
ชีวิตเป็นความฝันโอ้ยนี่ โอ้ย ฉันอยากจะหยุดเวลานี้
เจ้าสาวค่ะ
ตั้งแต่วินาที
ขอบคุณค่ะ
ที่ชีวิตมีเธอเข้ามาแต่เธอมีคนที่ในรักนั้นกล้าจะเปิดหัวใจ
เอาช่วยกันร้องหน่อยเร็ว
พอ หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
เร็วเร็วเร็ว
หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดหยุด
เอาเจ้าสาวค่ะยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะคะเจ้าสาว
ยังเหลืออีกหนึ่งตัวค่ะ หนูนี่เองขอบคุณค่ะ แม้เกือบขึ้นมาไม่ทันเอาชีวิตไม่รอดเลยเมื่อกี้อะ แดนเซอร์รับรางวัลค่ะแดนเซอร์ โยโยโย โยโยขึ้นเลยพี่ จบแล้ว
เอาเอาอีกเพลงหนึ่งบอดี้สลัมมาค่ะ
บอดี้สแลมสุริพรเนี่ยนี่ คิดคิดฮอดอันนี้ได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 ้
อ่ะ ขึ้นฮอดกอดมาได้นี่
โอเคครับอ่าโอเคครับผมอีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะแฟนๆข้างหน้าข้างหลังเนาะ
เอา ไปไหนเรา เอ๊ะ พูดแล้วทิ้งขี่ให้กันเลยเนาะ
อ่า โอ้ย
เพื่อนจะบ่าวคะ
ครับผม
เมื่อกี้ให้ค่าสิริพรยัง
เอาไปซะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> แล้วเราก็ได้เสียเป็นผัวเมียกันเดี๋ยวงานต่อไปมามามาช่วยงานแต่งเราสองคนด้วยนะคะ
โอ้ยเนาะ <laughs> อาทิตย์หน้าเดี๋ยวแต่งกันครับ
น้ำปลาเต้าหงทองมาแล้วครับ
หัวหน้าวงก็จนจนเนาะ รอก่อนเด้อหัวหน้า เดี๋ยวจะภาพเอามาให้ อ้าวบอดี้สลัมค่ะ
อ่าโอเคครับผม
ขอเสียงพี่ตูนหน่อยค่ะ <laughs> ขอเสียงเพื่อนพี่ตูนหน่อยค่ะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนเจ้าบ่าวด้วยแล้วกัน เพิ่งมีอารมณ์เหรอคะ อยู่ตั้งนานปลุกอารมณ์ยากเนาะเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ย
อ่ะ ใครจะจากที่ยามแสงและดวงดาวมันบนใครเดินคนที่หมดไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ
เสียที่ร้อนแรงและจากฟ้าลงมาเป็นเหมือนกับใครคนนั้นมันไม่อยากหายใจ โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่าฤดูกาลพันเปลี่ยนแปลงไม่มีฝนฟ้ากลามนำดอกสวยไม้งามแห่งเหี่ยวขาดความรักในกำลังหัวใจ
ท่าด้วยท่าด้วย เป็นจังใดละน้อความหักเป็นจังใดละน้อความหักที่เคยหอมเคยกอดห้อยจูบไว้ในหัวใจสัญญาไว้สิมามันมาหมายเรื่องฟ้าจะพาลืมหาได้ดอกบอกให้คอยยังจำได้บ่คำสัญญายังจำได้บ่ถึงฟ้าจะพออยู่บ่ห่างคือทัดเดความหักแห่งป่านนี้ไปอยู่ใส
ยังคิดถึงเธอนะ วันนี้ไม่มีเธอนั่นคือลูกนั้นฉันดูห้องรัก ท้องทะเลของฟ้าแสนไกลก็มาได้ไหมคอย
โอ้พี่โป่งก็มาเหรอคะ
ใครเธอลืมไปหมดแล้วคำสัญญาวันเก่าว่าไม่นานก็กลับมา ต่อให้หมื่นฟ้าแตกต่างกันไว้ล้างอย่างเหมือนเก่าความคิดจึงไม่เคยจางหายไปฮะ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 
เป็นจังใดละน้อความหัก เป็นจังใดละน้อความหักที่เคยหอมเคยกอดห้อยจูบไว้ในหัวใจสัญญาไว้สิมามันมาหมายถึงกับฟ้าจะพอลืมหาได้ดอกบอกให้คอยยังจำได้บ่คำยังจาได้จำได้บ่ถึงฟ้าจะหอกกันอยู่บ่ห่างคือทัดเดความมักแท้ป่านนี้ไปอยู่ใส
และยังคิดถึงเธอ
โอ้ เฮ้
นะ
เฮ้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 
วันนี้ไม่มีเธอ คือลูกนั้นฉันดูห้องรัก ท้องทะเลของฟ้าแสนไกลกลับมาได้ไหมคอย
รอบนี้เป็นรอบเพื่อนเจ้าบ่าว รับดอกค่ะเอาไปหนึ่งดอกนะคะ
พรุ่งนี้ต้องเดินต่อไปแม้เพียงลำพังชีวิตจะเป็นอย่างไรขอเพียงความหวังเรายังรอให้เธอช่วยเป็นพลังแต่เติมฝันในชีวิตงดงามด้วยความรัก
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้
โอ้
ย
โอ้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 
เนาะ
เป็นอย่างไรบ้าง
อยาก ถึงเธอนะ วันนี้มีเธอ มันคือเราได้ฉันดูโหดรัก ที่เธอเล่นเล่ก็ฟ้าทางไกล แต่มาได้ไหมคอย แต่มาได้ไหมคอย แต่ยังคิดถึงเพียงเธอ
โอ้โหเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
โอ้โห ขอบคุณมากครับผม
ยอดจริงๆเลยพี่ตูน
ขอบคุณครับผมครับผมขอบคุณขอบคุณครับ
คิดว่าแต่พี่ตูนบอดี้สแลมมาตัวจริง
ขอบคุณมากครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ครับผมโอ้โห
คู่แฝดพี่ตูนนะครับนี่
ชอบคนไหนก็ซีเอาซีเอานะคะ
ไปแล้วครับ รักทุกคนเลยครับ
โอ้ รักทุกคน แสดงว่าหลายใจนะ ตายแล้วแม่เอาเพลงไหน